ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์ ถ้อยคำของพระเจ้านะครับบอกว่าจงวางใจในเราให้มากพอที่จะเข้ามาใช้เวลาให้กับเราอย่างเต็มที่ และก็พระองค์ก็บอกว่าจงผลักความต้องการอื่นๆของวันนี้ออกไปเสีย การที่เจ้าเลือกที่จะทำให้เราผู้เป็นกษัตริย์เหนือจักรวาลพอใจ เหนือสิ่งอื่นใดนั้นไม่ใช่เรื่องผิด พระเจ้าบอกว่าเรามีอำนาจควบคุมเหนือทุกสิ่ง และก็สามารถทำให้เวลาและก็สถานการณ์ต่างๆเอื้ออำนวยต่อเจ้าได้เพื่อที่เจ้าจะเข้ามาหาเราได้หลังจากเจ้าได้ยอมถวายตัวเองเพื่อเข้าเฝ้าเราอย่างใกล้ชิดสนิทสนม พระเจ้าบอกว่าเจ้าจะพบว่าตนเองสามารถทำหลายอย่างได้สำเร็จมากขึ้นโดยใช้เวลาน้อยลงพระองค์ทรงตรัสอีกว่าเมื่อเจ้าปรับมุมมองให้ตรงกับเรา เจ้าก็จะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดสำคัญและก็สิ่งใดไม่สำคัญ พระเจ้าจึงตรัสกับเราอีกว่าลูกเอ๋ย อย่าให้ตกหลุมพรางของศัตรูโดยการทำให้ตัวเองนั้นยุ่งอยู่กับการงานเสมอ มีหลายสิ่งเหลือเกินที่มนุษย์อ้างว่า ทำในนามของเราแต่ก็สิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่มีค่าอะไรเลยในแผ่นดินของเรา นะพระเจ้าก็ ท้าทายเราอีกว่าจงติดสนิทกับเราอยู่เสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงการงานที่ไร้ค่า และก็ไร้ความหมาย เราจะแนะนำและก็สอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและก็เฝ้าดูเจ้าอยู่เสมอ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของเราก็คือต้องการให้เรานั้นที่จะแสวงหาพระองค์ก่อนจริงๆนะครับในพระคำของพระเจ้า ในวันนี้นั้นได้กล่าวไว้นะครับในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อที่สี่สิบเอ็ดและก็ที่ข้อที่สี่สิบสองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบเธอว่ามาธามาธาเอ๋ยเธอกระวนกระวายและร้อนใจด้วยหลายสิ่งนัก สิ่งซึ่งต้องการนั้นมีแต่สิ่งเดียวมารีได้เลือกเอาส่วนดีนั้นใครจะชิงไปจากเธอไม่ได้ นั้นก็แปลว่าพระเจ้าต้องการนะครับอยากจะให้เราแสวงหาพระองค์ก่อน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่สามสิบสองข้อที่แปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราจะแนะนำและก็สอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ อาเมนนะครับก็เชื่อว่า วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราเข้าหาพระองค์ใกล้ชิดกับพระองค์เมื่อเรามีความสนิทสนมและใกล้ชิดกับพระองค์นะเหมือนในพระคำยอห์นบทที่ สิบห้าได้กล่าวบอกว่า เราคือเถาองุ่นแท้แต่ท่านทั้งหลายคือแขนงนะครับถ้าแขนงไม่ได้ติดอยู่กับเถา ก็จะเกิดผลเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ความสนิทสนมด้วยความสัมพันธ์การแสวงหาการปรับตัวเองเข้าหาน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่น้องคริสเตียนวันนี้ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ